รอยย่นตรงหน้าผากหายหมดเลย ระหว่างคิ้วก็หายค่ะ ไม่มีรอยแผลเป็นเลย เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยค่ะ รอยหายหมดเลย เหมือนไม่ได้ทำ <laughs> รอยหายหมดเลย พี่ติ๊ดค่ะ มารีวิวยกคิ้วกับทำตาบนค่ะ เคยทำตาบนมาค่ะ แล้วหนังตามันตก รู้สึกว่าตามองอะไรมันชัดเจนขึ้นนะคะไม่มีหนังตาลงมาปิดชอบค่ะ <laughs> ลูกสาวบอกว่าสวยมากค่ะแม่ หนังตาที่ตกกับคิ้ว ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ยกขึ้นสวยค่ะ ชอบค่ะ รอยย่นตรงหน้าผากหายหมดเลยค่ะ ระหว่างคิ้วก็หายค่ะ ไม่มีรอยแผลเป็นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีรอยค่ะ รอยหายหมดเลยเหมือนไม่ได้ทำ <laughs> รอย ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะคะ กลัวนิดหน่อย แต่คุณหมอก็ชวนคุยก็ไม่เครียดไม่กลัว 3-4 วันก็รู้สึกว่าจะยุบยุบแล้วค่ะ ออกไปไหนได้ตามปกติค่ะ แต่ว่าใส่แว่นนิดนึง <laughs> ก่อนทำกับหลังทำมั่นใจขึ้นตาสว่างขึ้น หน้าตึงขึ้น <laughs> ไปไหนก็มีคนบอกว่าไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนหน้าผากมันจะย่นเยอะเลยอะค่ะ มีรอยตีนกาเยอะ แต่ตอนนี้รอยตีนกาหายไปหมดเลยบนหน้าผากกับห้องผ่าตัดก็ไม่น่ากลัวค่ะ เข้าไปก็สบายใจได้ค่ะ พนักงานดีค่ะ น้องน่ารักทุกคนเลยค่ะ คุณหมอก็น่ารักค่ะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะ Energy Plastic Surgery Clinic.